สวัสดีจ้า วันนี้นะจ๊ะเจก็จะมารีวิวไอเทมทั้งหมดนะจ๊ะที่ได้จากกิจกรรมวันเกิดน้องบราวน์เนาะ นี่นะจ๊ะก็จะใช้เหรียญทั้งหมด 9,120 เหรียญเนาะถึงจะได้ของครบทุกอย่างนะจ๊ะใครที่มาไม่ทันนะมีแพ็กเกจนะจ๊ะ69 บาทเลยนี่อยู่ในร้านค้าซื้อเลยถ้ามาไม่ทันนะจ๊ะ โอเคเราไปดูกันดีกว่าว่าของแต่ละอย่างมีอะไรบ้างและทำอะไรได้บ้างนะจ๊ะ โอเคถึงไอเทมสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเจจะไปใส่ให้ดูนะจ๊ะ โอเคจ้ะมาดูกันเลยว่าแต่ละอย่างทำอะไรได้บ้างนะจ๊ะเคก็จะเปิดไฟได้เนอะมีโต๊ะเห็นไหมมีลูกโป่งด้วยอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบคล้ายแบบซุ้มเนาะเปิดไฟได้นี่ก็จะเป็นร้านค้ามีเค้กมีอะไรเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องทำลูกอมเนาะก็แบบซื้อลูกอมแหละ น่ารักแกไป เนี่ยของทุกอย่างก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะนี่เป็นไงถือหนองปลาแก ใส่ชุดถือหนังปลาชุดน่ารักดีนะจ๊ะ อ่ะมาถึงไอเทมสุดท้ายนะจ๊ะก็คือรถน้องบาวนะแก น่ารักมากแกอุ้ย ตายตายตายถ้าใครไม่ทันเนี่ยคือเสียนะคะเสียโอกาสและพลาดมากๆค่ะความเร็วนะคะอยู่ที่ 3.5 เนาะ น่ารักดีแกดูดิ เออเลิศอยู่นะว่าไม่ได้ มาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะฝากคลิปเจด้วยนะจ๊ะไปแล้วบาย